กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในดินแดนแห่งหนึ่ง มีพระราชาพระองค์หนึ่ง ทรงมีพระโอรสเพียงพระองค์เดียว ผู้ซึ่งโปรดการออกไปล่าสัตว์เป็นกิจวัตร วันหนึ่ง พระราชินีผู้เป็นพระมารดาได้พูดกับเจ้าชายว่า ลูกจะไปล่าสัตว์ที่ใดก็ได้ในสามทิศนี้ แต่จงอย่าไปทางทิศที่สี่เป็นอันขาด ที่พระนางพูดเช่นนี้ ก็เพราะทรงทราบดีว่า หากเจ้าชายเสด็จไปยังทิศที่สี่พระองค์ก็จะได้ยินเรื่องราวของเจ้าหญิงลาบัมผู้เลอโฉม และเมื่อนั้นเจ้าชายก็จะจากพระบิดาและพระมารดาไปเพื่อตามหาเจ้าหญิง เจ้าชายหนุ่มทรงเชื่อฟังพระมารดาอยู่ชั่วระยะเวลาหนึ่ง แต่แล้ววันหนึ่ง ขณะที่กำลังล่าสัตว์อยู่ในสามทิศที่ได้รับอนุญาต พระองค์ก็นึกถึงคำเตือนของพระมารดาเกี่ยวกับทิศที่สี่ขึ้นมา และทรงตัดสินใจที่จะไปดูให้เห็นกับตาว่า เหตุใดพระมารดาจึงทรงห้ามไว้ เมื่อเสด็จไปถึง พระองค์ก็พบว่าตนเองอยู่ในป่าทึบซึ่งไม่มีสิ่งใดเลย นอกจากฝูงนกแก้วจำนวนมากที่อาศัยอยู่ที่นั่น เจ้าชายทรงยิงธนูไปที่นกแก้วฝูงหนึ่ง ทันใดนั้น พวกมันทั้งหมดก็บินหนีขึ้นไปบนท้องฟ้าจนหมดสิ้น เหลือไว้เพียงตัวเดียว ซึ่งเป็นราชาของพวกมัน นามว่านกแก้วหิรมาน เมื่อนกแก้วหิรมานพบว่าตนถูกทิ้งไว้ตามลำพัง มันจึงร้องเรียกนกแก้วตัวอื่นๆว่า อย่าเพิ่งบินหนีไป ทิ้งข้าไว้ลำพัง เมื่อเจ้าชายยิงธนูมา หากพวกเจ้าทอดทิ้งข้าเช่นนี้ ข้าจะไปฟ้องเจ้าหญิงลาบัม เมื่อได้ยินดังนั้น นกแก้วทั้งฝูงก็บินกลับมาหาราชาของพวกมัน พร้อมกับส่งเสียงจอแจ เจ้าชายทรงประหลาดใจยิ่งนักและพูดว่า โอ้โห นกพวกนี้พูดได้ด้วย ใครคือเจ้าหญิงลาบัม นางอยู่ที่ไหนกัน แต่นกแก้วทั้งหลายไม่ยอมบอกว่านางอยู่ที่ใด พวกมันพูดเพียงว่า ท่านไม่มีวันไปถึงเมืองของเจ้าหญิงลาบัมได้หรอก เมื่อพวกนกไม่ยอมบอกอะไรเพิ่มเติม พระองค์ทรงทิ้งคันธนูแล้วเสด็จกลับพระราชวัง เมื่อกลับถึงวัง พระองค์ก็ไม่ยอมพูดสิ่งใด และไม่ยอมเสวยอะไรเลย เอาแต่บรรทมอยู่บนพระแท่นถึงสี่ห้าวัน ดูราวกับทรงพระประชวรหนัก ในที่สุดพระองค์ก็ทูลพระบิดาและพระมารดาว่า ทรงต้องการจะไปพบเจ้าหญิงลาบัม ลูกต้องไป ลูกต้องไปดูให้ได้ว่านางเป็นเช่นไร โปรดบอกลูกเถอะว่าเมืองของนางอยู่ที่ใด พ่อกับแม่ไม่รู้หรอกว่าเมืองนั้นอยู่ที่ไหน ถ้าเช่นนั้น ลูกคงต้องออกเดินทางไปตามหาเอง ไม่ได้นะลูก ลูกจะทิ้งเราไปไม่ได้ ลูกเป็นโอรสเพียงคนเดียวของเรา อยู่กับเราเถอะลูก ลูกจะไม่มีวันตามหาเจ้าหญิงลาบัมพบหรอก ลูกต้องพยายามตามหานางให้พบ บางทีสวรรค์อาจจะชี้ทางให้ลูก หากลูกยังมีชีวิตอยู่ และได้พบนาง ลูกจะกลับมาหาเสด็จพ่อเสด็จแม่ แต่หากลูกต้องตาย ลูกก็อาจจะไม่ได้พบทันอีกเลย ถึงกระนั้นลูกก็ต้องไป ในที่สุดทั้งสองพระองค์ก็จำต้องปล่อยให้เจ้าชายไป แม้จะทรงกันแสงด้วยความเสียใจอย่างยิ่ง พระบิดาได้พระราชทานฉลองพระองค์งดงาม และม้าฝีเท้าดีให้หนึ่งตัว เจ้าชายทรงนำปืน คันธนู และอาวุธอื่นๆ ติดตัวไปอีกหลายอย่าง ส่วนพระบิดาก็ได้พระราชทานเงินรูปีให้ไปเป็นจำนวนมาก จากนั้นเจ้าชายก็เตรียมม้าให้พร้อมสำหรับการเดินทาง ทูลลาพระบิดาและพระมารดา พระมารดาได้นำผ้าเช็ดหน้าของพระนางมาห่อขนมหวานแล้วยื่นให้พระโอรส ลูกแม่ เมื่อลูกหิวก็จงกินขนมพวกนี้เถิดนะ แล้วเจ้าชายก็ทรงออกเดินทางไป พระองค์ทรงม้าไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงป่าแห่งหนึ่ง ซึ่งมีสระน้ำและต้นไม้ร่มรื่น พระองค์ทรงลงอาบน้ำชำระร่างกายให้ตนเองและม้าในสระ จากนั้นจึงประทับลงใต้ต้นไม้ เอาละเราจะกินขนมหวานที่เสด็จแม่ให้มาสักหน่อย ดื่มน้ำแล้วค่อยเดินทางต่อ
พระองค์ทรงคลี่ผ้าเช็ดหน้าออก แล้วหยิบขนมหวานขึ้นมาชิ้นหนึ่ง แต่กลับพบมดตัวหนึ่งอยู่ในนั้น จึงทรงหยิบชิ้นที่สองขึ้นมา ก็มีมดอยู่ในนั้นอีกเช่นกัน พระองค์จึงทรงวางขนมสองชิ้นนั้นลงบนพื้น แล้วหยิบชิ้นต่อไปขึ้นมาอีกเรื่อยๆจนหมดห่อ แต่ทุกชิ้นล้วนมีมดอยู่ข้างใน ไม่เป็นไร ข้าจะไม่กินขนมนี้ ให้พวกมดกินแล้วกัน ทันใดนั้นพญามดก็ปรากฏกายขึ้นเบื้องหน้าและกล่าวว่า ท่านมีเมตตาต่อพวกเรา หากท่านเดือดร้อนเมื่อใด เพียงนึกถึงข้า แล้วพวกเราจะไปหาท่าน เจ้าชายขอบใจพญามด แล้วทรงม้าเดินทางต่อไปเรื่อยๆ จนถึงป่าอีกแห่งหนึ่ง ที่นั่น พระองค์ทอดพระเนตรเห็นเสือตัวหนึ่งมีหนามตำอยู่ที่เท้า มันกำลังคำรามลั่นด้วยความเจ็บปวด เหตุใดเจ้าจึงร้องคำรามเช่นนั้น เจ้าเป็นอะไรไป มีหนามตำเท้าข้ามาสิบสองปีแล้ว มันเจ็บปวดเหลือเกิน ข้าจึงต้องร้องเช่นนี้ เอาเถิด ข้าจะดึงหนามออกให้ แต่ท่านเป็นเสือ เมื่อข้าช่วยแล้วท่านอาจจะกินข้าก็ได้ โอ้ไม่หรอก ข้าไม่กินท่านหรอก ได้โปรดช่วยข้าที เสือตอบ เจ้าชายจึงทรงหยิบมีดเล่มเล็กๆออกจากกระเป๋า แล้วกรีดแผลเพื่อดึงหนามออกจากเท้าของเสือ แต่เมื่อกรีดลงไป เสือก็คำรามดังยิ่งกว่าเดิม ดังไปจนถึงป่าข้างๆ ซึ่งเป็นที่อยู่ของเมียเสือ นางจึงรีบวิ่งมาดูว่าเกิดอะไรขึ้น เสือเห็นเมียของมันกำลังมาจึงซ่อนเจ้าชายไว้ในพงไม้เพื่อไม่ให้นางเห็น ใครทำร้ายท่าน ท่านถึงได้ร้องเสียงดังเช่นนี้ ไม่มีใครทำร้ายข้าหรอก แต่มีเจ้าชายมาช่วยดึงหนามออกจากเท้าให้ข้า เขาอยู่ที่ไหน ชี้ให้ข้าดูที ถ้าเจ้าสัญญาว่าจะไม่ฆ่าเขา ข้าจะเรียกเขาออกมา ข้าไม่ฆ่าเขาหรอก ขอข้าดูหน้าเขาหน่อยเถิด จากนั้นเสือจึงเรียกเจ้าชายออกมา เมื่อเจ้าชายปรากฏกาย เสือสองสามีภรรยาก็คำนับพระองค์หลายครั้ง แล้วจัดอาหารค่ำอย่างดีให้พระองค์ จึงพักอยู่กับพวกมันเป็นเวลาสามวัน ทุกๆวันพระองค์จะคอยดูแผลที่เท้าของเสือ จนกระทั่งวันที่สามแผลก็หายดีเป็นปกติ พระองค์จึงกล่าวลาเสือทั้งสอง และเสือตัวผู้ได้กล่าวกับพระองค์ว่า หากท่านเดือดร้อนเมื่อใด เพียงนึกถึงข้า แล้วพวกเราจะไปหาท่าน เจ้าชายทรงม้าต่อไปเรื่อยๆจนถึงป่าแห่งที่สาม ที่นี่พระองค์ได้พบกับฤาษีสี่ตน ซึ่งอาจารย์ของพวกตนได้สิ้นชีวิตไปแล้ว และได้ทิ้งของวิเศษสี่อย่างไว้ให้ ได้แก่ เตียงที่สามารถพาผู้ที่นั่งบนนั้นไปยังที่ใดก็ได้ ตามใจปรารถนา ถุงที่สามารถมอบทุกสิ่งที่เจ้าของต้องการ ไม่ว่าจะเป็นอัญมณี อาหาร หรือเสื้อผ้า ชามหินที่สามารถเสกน้ำให้เจ้าของได้มากเท่าที่ต้องการ แม้จะอยู่ห่างไกลจากแหล่งน้ำเพียงใด และสุดท้ายคือไม้เท้ากับเชือก ซึ่งหากมีใครมารุกราน เพียงเจ้าของเอ่ยว่า ไม้เท้าจงโบยตีทหารทั้งหมดที่อยู่ที่นี่ ไม้เท้าก็จะเข้าโบยตี และเชือกก็จะเข้ารัดพันศัตรูจนหมดสิ้นฤาษีทั้งสี่กำลังทะเลาะกันเพื่อแย่งชิงของสี่สิ่งนี้ ตนหนึ่งกล่าวว่า ข้าต้องการสิ่งนี้ เจ้าเอาไปไม่ได้หรอก เพราะข้าต้องการมัน และเถียงกันไปมา เจ้าชายจึงพูดกับพวกเขาว่า อย่าทะเลาะกันเพื่อของเหล่านี้เลย ข้าจะยิงธนูสี่ดอกไปยังสี่ทิศที่ต่างกัน ผู้ใดไปถึงลูกธนูดอกแรกของข้าได้ก่อนก็จะได้ของชิ้นแรกไป คือเตียงวิเศษ ผู้ใดไปถึงลูกธนูดอกที่สองก็จะได้ของชิ้นที่สองคือถุงวิเศษ ผู้ที่ไปถึงลูกธนูดอกที่สามก็จะได้ชามหินไป และผู้ที่ไปถึงลูกธนูดอกที่สี่ก็จะได้ของชิ้นสุดท้ายคือ ไม้เท้ากับเชือกฤาษีทั้งสี่ตกลงตามนั้น เจ้าชายจึงทรงยิงธนูดอกแรกออกไป เหล่าฤาษีก็วิ่งแข่งกันเพื่อไปเก็บมันมา เมื่อพวกเขานำกลับมาให้พระองค์ ก็ทรงยิงธนูดอกที่สองออกไป และเมื่อพวกเขาหาเจอและนำกลับมาให้พระองค์ ก็ยิงธนูดอกที่สามออกไป และเมื่อพวกเขานำดอกที่สามกลับมา พระองค์ก็ยิงธนูดอกที่สี่ออกไป ขณะที่เหล่าฤาษีกำลังวิ่งไปหาลูกธนูดอกที่สี่อยู่นั้น เจ้าชายก็ทรงปล่อยม้าของพระองค์ให้หากินอยู่ในป่า แล้วทรงขึ้นไปประทับบนเตียงวิเศษ โดยทรงนำชามหิน ไม้เท้ากับเชือกและถุงวิเศษติดตัวไปด้วย จากนั้นจึงทรงเอ่ยว่า เตียงเอ๋ย ข้าปรารถนาไปยังเมืองของเจ้าหญิงลาบัม ทันใดนั้นเตียงวิเศษก็ลอยขึ้นไปในอากาศ และเริ่มบินไปเรื่อยๆ จนถึงเมืองของเจ้าหญิงลาบัม จึงค่อยๆร่อนลงบนพื้นดิน เจ้าชายถามชายที่เห็นว่า ที่นี่คือเมืองของใคร เมืองของเจ้าหญิงลาบัมพยาค่า
พวกเขาตอบ จากนั้นเจ้าชายจึงเดินทางต่อไปจนกระทั่งถึงบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งมีหญิงชราอาศัยอยู่ ท่านเป็นใครมาจากไหนกัน ข้ามาจากแดนไกล ขอข้าพักที่นี่สักคืนได้หรือไม่ ไม่ได้หรอก ข้าให้ท่านพักด้วยไม่ได้ เพราะพระราชาของเรามีรับสั่งห้าม ไม่ให้คนจากต่างเมืองมาพักค้างแรมในเมืองนี้ ท่านพักที่บ้านข้าไม่ได้ ท่านป้าที่รัก ให้ข้าพักกับท่านสักคืนเถิดนะ ท่านก็เห็นว่าเย็นค่ำแล้ว หากข้าเข้าไปในป่า สัตว์ร้ายก็จะกัดกินข้า ก็ได้ เจ้าพักที่นี่คืนนี้ได้ แต่พรุ่งนี้เช้าเจ้าต้องไปนะ เพราะถ้าพระราชารู้ว่าเจ้ามาค้างคืนที่บ้านข้า ข้าจะถูกจับไปขังคุก จากนั้นนางก็พาเจ้าชายเข้าไปในบ้าน เจ้าชายก็ทรงยินดียิ่ง หญิงชราเริ่มเตรียมอาหารเย็น แต่พระองค์ทรงห้ามไว้ ท่านป้า ข้าจะหาอาหารให้ท่านเอง แล้วทรงล้วงมือลงไปในถุงวิเศษ พลางพูดว่า ถุงเอ๋ย ข้าต้องการอาหารเย็น ทันใดนั้นถุงก็เสกอาหารค่ำเลิศรสออกมาให้ทันที โดยจัดวางอยู่บนจานทองคำสองใบ หญิงชราและเจ้าชายจึงร่วมรับประทานอาหารเย็นด้วยกัน เมื่อรับประทานเสร็จ หญิงชราก็กล่าวว่า เดี๋ยวข้าจะไปตักน้ำมาให้ ไม่ต้องไปหรอกท่านป้า ท่านจะได้น้ำมากมายในทันที แล้วพระองค์ก็ทรงหยิบชามหินขึ้นมา และพูดกับมันว่า ชามเอ๋ย ข้าต้องการน้ำ แล้วชามก็เต็มไปด้วยน้ำ เมื่อน้ำเต็มแล้ว เจ้าชายก็ร้องว่า พอแล้วชาม เห็นไหม ท่านป้า ด้วยชามใบนี้ ข้าสามารถมีน้ำได้มากเท่าที่ต้องการเสมอ ท่านป้า ทำไมท่านไม่จุดตะเกียงล่ะ ไม่จำเป็นหรอก พระราชาของเราทรงห้าม ไม่ให้ผู้คนในเมืองจุดตะเกียง เพราะทันทีที่ฟ้ามืด พระธิดาของพระองค์คือเจ้าหญิงลาบัม จะเสด็จออกมาประทับบนดาดฟ้าของพระราชวัง และเรือนกายของพระองค์ก็จะส่องสว่างไปทั่วทั้งเมือง และบ้านเรือนของเราทำให้เรามองเห็นและทำงานได้ราวกับเป็นเวลากลางวัน เมื่อราตรีมืดสนิท เจ้าหญิงก็ตื่นบรรทม พระนางทรงฉลองพระองค์ด้วยอาภรณ์และเครื่องประดับล้ำค่า มวยผมและประดับหน้าผากด้วยแถบเพชรและไข่มุก จากนั้นเรือนกายของพระนางก็ส่องสว่างดุจจันทร์เพ็ญ ความงดงามของพระนางทำให้ค่ำคืนกลายเป็นกลางวัน พระนางเสด็จออกจากห้องบรรทมมาประทับบนดาดฟ้า พระนางไม่เคยเสด็จออกจากวังเลย จะเสด็จออกมาเฉพาะยามค่ำคืนเท่านั้น ผู้คนทั้งหลายในเมืองของพระบิดาก็จะออกมาทำงานของตนจนแล้วเสร็จ เจ้าชายทรงเฝ้ามองเจ้าหญิงอย่างเงียบๆ และทรงมีความสุขยิ่งนัก พระองค์พูดกับตนเองว่า นางช่างงดงามอะไรเช่นนี้ ในเวลาเที่ยงคืน เมื่อทุกคนเข้านอนแล้ว เจ้าหญิงก็เสด็จลงจากดาดฟ้ากลับเข้าห้องบรรทม และเมื่อพระนางบรรทมหลับสนิทแล้ว เจ้าชายก็ทรงลุกขึ้นอย่างเงียบเชียบ และประทับบนเตียงวิเศษ เตียงเอ๋ย ข้าต้องการไปยังห้องบรรทมของเจ้าหญิงลาบัม เตียงวิเศษจึงพาร่างของพระองค์ไปยังห้องที่เจ้าหญิงกำลังบรรทมหลับสนิทอยู่ เจ้าชายหนุ่มทรงหยิบถุงวิเศษขึ้นมา แล้วพูดว่า ข้าต้องการใบพลูจำนวนมาก ทันใดนั้นถุงก็เสกใบพลูออกมาให้มากมาย พระองค์นำใบพลูไปวางไว้ใกล้ๆเตียงบรรทมของเจ้าหญิง จากนั้นเตียงวิเศษก็พากลับไปยังบ้านของหญิงชรา เช้าวันรุ่งขึ้น เหล่านางกำนัลของเจ้าหญิงก็พบใบพลูจำนวนมาก และเริ่มนำไปเคี้ยวกัน พวกเจ้าไปเอาใบพลูมากมายมาจากไหน พวกหม่อมฉันพบอยู่ใกล้ๆเตียงบรรทมของพระองค์เพคะ เหล่านางกำนัลทูลตอบ ไม่มีผู้ใดล่วงรู้ว่าเจ้าชายได้แอบเข้ามาในยามวิกาล และนำมันมาวางไว้ ในตอนเช้า หญิงชรามาหาเจ้าชาย ตอนนี้เช้าแล้วเจ้าต้องไปได้แล้ว เพราะถ้าพระราชารู้เรื่องทั้งหมดที่ข้าทำให้เจ้า ข้าจะต้องถูกจับแน่ วันนี้ข้ารู้สึกไม่ค่อยสบายเลย ท่านป้า ให้ข้าพักต่อจนถึงพรุ่งนี้เช้าเถิดนะ ก็ได้ หญิงชราตอบ พระองค์จึงได้พักต่อ และทั้งสองก็นำอาหารเย็นออกจากถุงวิเศษ และใช้น้ำจากชามหิน
เมื่อราตรีมาเยือนเจ้าหญิงก็เสด็จขึ้นไปประทับบนดาดฟ้า และในเวลาเที่ยงคืนเมื่อทุกคนหลับไหล พระนางก็เสด็จเข้าห้องบรรทมและหลับสนิทในไม่ช้า จากนั้นเจ้าชายก็ประทับบนเตียงของพระองค์ และมันก็พาพระองค์ไปยังห้องของเจ้าหญิง พระองค์ทรงหยิบถุงวิเศษขึ้นมาและพูดว่า ถุงเอ๋ย ข้าต้องการผ้าคลุมไหล่ที่งดงามที่สุด ถุงวิเศษก็มอบผ้าคลุมไหล่ที่วิจิตรงดงามผืนหนึ่งให้ พระองค์จึงทรงคลี่ผ้าคลุมนั้นห่มให้เจ้าหญิง ขณะที่พระนางกำลังบรรทมหลับสนิท แล้วจึงเสด็จกลับไปยังบ้านของหญิงชรา และบรรทมจนถึงเช้า ในตอนเช้าเมื่อเจ้าหญิงทอดพระเนตรเห็นผ้าคลุมไหล่ก็ทรงยินดียิ่ง เสด็จแม่เพคะ ดูนี่สิ สวรรค์คงประทานผ้าคลุมไหล่ผืนนี้ให้หม่อมฉันเป็นแน่ มันช่างงดงามเหลือเกิน ใช่แล้วลูกรัก สวรรค์คงประทานผ้าคลุมไหล่ที่งดงามผืนนี้ให้แก่ลูก เมื่อรุ่งเช้า หญิงชราก็กล่าวกับเจ้าชายว่า ตอนนี้เจ้าต้องไปจริงๆแล้วนะ ท่านป้า ข้ายังไม่หายดีเลย ให้ข้าพักต่ออีกสักสองสามวันเถิด ข้าจะซ่อนตัวอยู่ในบ้านของท่าน จะไม่มีใครเห็นข้าแน่นอน หญิงชราจึงยอมให้พระองค์พักต่อ เมื่อราตรีมืดสนิท เจ้าหญิงก็ทรงฉลองพระองค์ด้วยอาภรณ์และเครื่องประดับล้ำค่า แล้วเสด็จไปประทับบนดาดฟ้า ในเวลาเที่ยงคืน พระนางเสด็จเข้าห้องบรรทมและหลับไหลไป จากนั้นเจ้าชายก็ประทับบนเตียงวิเศษและเหาะไปยังห้องบรรทมของพระนาง ที่นั่นพระองค์พูดกับถุงวิเศษว่า ถุงเอ๋ย ข้าต้องการแหวนที่งดงามอย่างหาที่เปรียบมิได้ ถุงก็มอบแหวนอันรุ่งโรจน์วงหนึ่งให้ พระองค์จึงค่อยๆจับมือของเจ้าหญิงลาบัมขึ้นมาเพื่อสวมแหวนให้ และนั่นทำให้พระนางสะดุ้งตื่นด้วยความตกใจ ท่านเป็นใคร ท่านมาจากไหน เหตุใดจึงเข้ามาในห้องของข้า อย่าทรงกลัวไปเลยเจ้าหญิง ข้ามิใช่โจร ข้าคือเจ้าชายนกแก้วหิระมานที่อาศัยอยู่ในป่า ที่ข้าเคยไปล่าสัตว์ได้ บอกชื่อของท่านแก่ข้า ข้าจึงจากพระบิดาและพระมารดามาเพื่อพบท่าน เช่นนั้นหรือ ในเมื่อท่านเป็นเจ้าชายผู้ยิ่งใหญ่ ข้าจะไม่สั่งประหารท่าน และข้าจะทูลเสด็จพ่อและเสด็จแม่ว่า ข้าปรารถนาจะแต่งงานกับท่าน เจ้าชายจึงเสด็จกลับไปยังบ้านของหญิงชรา และเมื่อรุ่งเช้ามาถึง เจ้าหญิงก็ทูลพระมารดาว่า มีเจ้าชายพระองค์หนึ่งเสด็จมายังเมืองนี้ และข้าปรารถนาจะแต่งงานกับเขาเปคะ พระมารดาจึงนำความไปทูลพระราชา ดีละ แต่ถ้าโอรสราชองค์นี้ปรารถนาจะแต่งงานกับธิดาของเรา เขาจะต้องทำทุกอย่างที่เราสั่งให้ได้เสียก่อน ถ้าทำไม่ได้ เราจะประหารเขาเสีย เราจะให้เมล็ดมัสตาร์ดหนัก แปดสิบ ปอนด์แก่เขา และเขาจะต้องสกัดน้ำมันออกจากเมล็ดทั้งหมดให้ได้ภายในวันเดียว ถ้าทำไม่ได้ เขาจะต้องตายเสีย ในตอนเช้า เจ้าชายบอกกับหญิงชราว่า พระองค์ตั้งใจจะแต่งงานกับเจ้าหญิง โอ้ ไปเสียจากเมืองนี้เถอะ อย่าได้คิดแต่งงานกับนางเลย มีราชาและโอรสราชามากมาย มาที่นี่เพื่อขอนางแต่งงาน และพระบิดาของนางก็สั่งประหารพวกเขาทุกคน พระองค์พูดว่า ใครก็ตามที่ปรารถนาจะแต่งงานกับธิดาของพระองค์ จะต้องทำตามที่พระองค์สั่งให้ได้เสียก่อน ถ้าทำได้ก็จะได้แต่งงานกับเจ้าหญิง ถ้าทำไม่ได้ พระราชาก็จะสั่งประหาร แต่ไม่มีใครสามารถทำสิ่งที่พระราชาสั่งได้เลย ดังนั้น ราชาและโอรสราชาทุกคนที่พยายาม จึงถูกประหารชีวิตหมดสิ้น เจ้าก็จะถูกฆ่าเช่นกัน ถ้าเจ้าพยายาม ไปเสียเถอะนะ แต่เจ้าชายไม่ทรงฟังคำพูดของนางเลย พระราชาทรงให้ทหารไปตามตัวเจ้าชายที่บ้านของหญิงชรา และทหารก็นำตัวเจ้าชายไปยังท้องพระโรง ที่นั่น พระราชาได้มอบเมล็ดมัสตาร์ดหนัก แปดสิบ ปอนด์ให้แก่เขา แล้วสั่งให้สกัดน้ำมันออกจากเมล็ดทั้งหมดให้เสร็จภายในวันนั้น แล้วนำมาถวายในเช้าวันรุ่งขึ้นที่ท้องพระโรง ใครก็ตามที่ปรารถนาจะแต่งงานกับธิดาของเรา จะต้องทำตามที่เราสั่งทุกอย่างให้ได้เสียก่อน ถ้าทำไม่ได้ เราก็จะสั่งประหาร ดังนั้นถ้าเจ้าไม่สามารถสกัดน้ำมันจากเมล็ดมัสตาร์ดทั้งหมดนี้ได้ เจ้าจะต้องตายเสีย เราจะสกัดน้ำมันจากเมล็ดมัสตาร์ดทั้งหมดนี้ในวันเดียวได้อย่างไร และถ้าเราไม่นำน้ำมันไปถวายพระราชาในวันพรุ่งนี้เช้า พระราชาก็จะสั่งประหารข้า พระองค์นำเมล็ดมัสตาร์ดกลับไปยังบ้านของหญิงชรา และไม่รู้จะทำเช่นไร ในที่สุดพระองค์ก็นึกถึงพญามดขึ้นมา และทันทีที่นึกถึงพญามดและกองทัพมดของมันก็ปรากฏกายขึ้น เหตุใดท่านจึงดูเศร้าสร้อยเช่นนี้ เราจะสกัดน้ำมันจากเมล็ดมัสตาร์ดทั้งหมดนี้ในวันเดียวได้อย่างไร และถ้าเราไม่นำน้ำมันไปถวายพระราชาในวันพรุ่งนี้เช้า พระราชาก็จะสั่งประหารข้า
จงนอนพักผ่อนเสียเถิด พวกเราจะสกัดน้ำมันทั้งหมดให้ท่านเองในระหว่างวัน และพรุ่งนี้เช้าท่านก็นำมันไปถวายพระราชาได้ เจ้าชายบรรทมหลับไป และกองทัพมดก็ช่วยกันสกัดน้ำมันให้พระองค์จนเสร็จสิ้น เจ้าชายทรงยินดียิ่งนักเมื่อทอดพระเนตรเห็นน้ำมัน เช้าวันรุ่งขึ้น พระองค์ทรงนำน้ำมันไปถวายพระราชาที่ท้องพระโรง แต่พระราชากลับพูดว่า เจ้ายังแต่งงานกับธิดาของเราไม่ได้ หากเจ้าปรารถนาเช่นนั้น เจ้าจะต้องต่อสู้กับปีศาจสองตนของเรา และฆ่าพวกมันให้ได้เสียก่อน เมื่อนานมาแล้ว พระราชาเคยจับปีศาจสองตนไว้ได้ และเมื่อไม่รู้จะทำอย่างไรกับพวกมัน พระองค์จึงจับขังไว้ในกรง พระองค์ทรงเกรงว่าหากปล่อยพวกมันออกมา พวกมันจะจับผู้คนในเมืองกินจนหมด และพระองค์ก็ไม่รู้วิธีที่จะฆ่าพวกมัน ดังนั้น ราชาและโอรสราชาทุกคนที่ต้องการแต่งงานกับเจ้าหญิงลาบัม จึงต้องต่อสู้กับปีศาจเหล่านี้ เพราะว่าบางทีปีศาจอาจจะถูกฆ่าแล้ว เราก็จะหมดห่วงเสียที เราจะทำอย่างไรดี เราจะสู้กับปีศาจสองตนนั้นได้อย่างไร แล้วพระองค์ก็นึกถึงเสือของพระองค์ขึ้นมา เสือสองสามีภรรยาปรากฏกายขึ้นและถามว่า เหตุใดท่านจึงดูเศร้าสร้อยเช่นนี้ พระราชาสั่งให้ข้าต่อสู้กับปีศาจสองตนของพระองค์ และฆ่าพวกมัน ข้าจะทำเช่นนั้นได้อย่างไร อย่าได้กลัวไปเลย ทำใจให้สบาย ข้ากับเมียจะสู้กับพวกมันให้ท่านเอง จากนั้นเจ้าชายก็ทรงหยิบเสื้อคลุมที่งดงามสองตัวออกจากถุงวิเศษ มันเป็นเสื้อที่ทำจากทองและเงินประดับด้วยไข่มุกและเพชรพลอย พระองค์ทรงสวมเสื้อคลุมให้เสือทั้งสอง เพื่อทำให้พวกมันดูสง่างาม แล้วทรงพาพวกมันไปเข้าเฝ้าพระราชา และทูลว่า ขอให้เสือเหล่านี้สู้กับปีศาจของฝ่าบาทแทนหม่อมฉันได้หรือไม่พะยะค่ะ ได้สิ พระราชาพูด พระองค์ไม่สนใจเลยว่า ใครจะฆ่าปีศาจของพระองค์ ขอเพียงแค่พวกมันตายก็พอ ถ้าเช่นนั้นก็จงเรียกปีศาจของท่านออกมาเถิด แล้วเสือเหล่านี้จะสู้กับพวกมัน เจ้าชายพูด พระราชาทรงทำตามนั้น เสือและปีศาจก็ต่อสู้กันอย่างดุเดือด จนกระทั่งเสือทั้งสอง สังหารปีศาจได้สำเร็จ ดีมาก แต่เจ้าต้องทำอีกอย่างหนึ่งก่อนเราจะยกธิดาให้เจ้า บนท้องฟ้านั้นมีกลองทิพย์ของเราอยู่ เจ้าต้องขึ้นไปตีมันให้ได้ หากทำไม่ได้ เราจะฆ่าเจ้า เจ้าชายนึกถึงเตียงวิเศษของพระองค์ พระองค์จึงกลับไปที่บ้านของหญิงชรา และประทับบนเตียง เตียงน้อยเอ๋ย บนท้องฟ้านั้นมีกลองทิพย์ของพระราชาอยู่ ข้าต้องการไปที่นั่น เตียงวิเศษก็ลอยขึ้นไปพร้อมกับพระองค์ เจ้าชายก็ทรงตีกลอง และพระราชาก็ได้ยินเสียงนั้น แต่ถึงกระนั้นเมื่อพระองค์เสด็จลงมา พระราชาก็ยังไม่ยอมยกพระธิดาให้ เจ้าได้ทำสามสิ่งที่ข้าสั่งแล้ว แต่เจ้าต้องทำอีกสิ่งหนึ่ง ถ้าหม่อมฉันทำได้ก็จะทำพะยะค่ะ จากนั้นพระราชาทรงชี้ให้ดูท่อนซุงท่อนหนึ่งที่วางอยู่ใกล้ท้องพระโรง มันเป็นท่อนซุงที่หนามาก พระองค์ทรงมอบขวานไขเล่มหนึ่งให้
เจ้าชายกลับไปยังบ้านของหญิงชรา พระองค์ทรงโทมนัสยิ่งนัก และทรงคิดว่า คราวนี้พระราชาคงจะสั่งประหารพระองค์เป็นแน่ เราให้มดสกัดน้ำมันให้เรา เราให้เสือฆ่าปีศาจให้เรา เตียงวิเศษช่วยเราตีกลองทิพย์ได้ แต่ตอนนี้เราจะทำอย่างไรดี เราจะตัดท่อนซุงหนาๆนั่น ให้ขาดสองท่อนด้วยขวานไขได้อย่างไร ในตอนกลางคืน พระองค์ทรงประทับบนเตียงวิเศษไปเข้าเฝ้าเจ้าหญิง พรุ่งนี้เสด็จพ่อของท่านจะฆ่าข้าทำไมหรือเพคะ พระองค์สั่งให้ข้าตัดท่อนซุงหนาๆให้ขาดสองท่อนด้วยขวานไข ข้าจะทำเช่นนั้นได้อย่างไร ทำตามที่หม่อมฉันบอก แล้วท่านจะตัดมันขาดสองท่อนได้อย่างง่ายดาย จากนั้นพระนางก็ทรงดึงเส้นผมของพระนางออกมาเส้นหนึ่ง แล้วมอบให้เจ้าชาย พรุ่งนี้เมื่อไม่มีผู้ใดอยู่ใกล้ท่าน ท่านจงกล่าวกับท่อนซุงว่า เจ้าหญิงลาบัมบัญชาให้เจ้าแยกออกเป็นสองท่อนด้วยเส้นผมนี้ จากนั้นจงวางเส้นผมทาบลงไปบนคมของขวานไข วันรุ่งขึ้น เจ้าชายทรงทำตามที่เจ้าหญิงบอกทุกประการ และในนาทีที่เส้นผมซึ่งทาบอยู่บนคมขวานไข สัมผัสกับท่อนสูง มันก็แตกออกเป็นสองท่อนในทันที พระราชาพูดว่า บัดนี้ท่านสามารถแต่งงานกับธิดาของเราได้แล้ว จากนั้นพิธีอภิเษกสมรสอันยิ่งใหญ่ก็ถูกจัดขึ้น เหล่าราชาและกษัตริย์จากเมืองต่างๆโดยรอบได้รับเชิญให้มาร่วมงาน และมีการเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่ หลังจากนั้นสองสามวัน เจ้าชายก็พูดกับพระชายาว่า เรากลับไปยังเมืองของพ่อกันเถิด พระบิดาของเจ้าหญิงลาบัมได้พระราชทานอูฐ ม้า เงินรูปี และค่ารับใช้จำนวนมากให้แก่ทั้งสอง และพวกเขาก็เดินทางกลับไปยังเมืองของเจ้าชายอย่างสมพระเกียรติ และครองรักกันอย่างมีความสุขี เจ้าชายทรงเก็บถุงวิเศษ ชามหิน เตียง และไม้เท้าไว้กับพระองค์เสมอ เพียงแต่ว่าเนื่องจากไม่มีผู้ใดมารุกรานทำสงครามกับพระองค์เลย พระองค์จึงไม่เคยมีความจำเป็นต้องใช้ไม้เท้านั้นเลย